นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมเองนะครับ XXDCAT Channel นะครับทุกวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับโอ้โหไม่ได้เล่น Minecraft นานเลยนะครับทุกคน ก็แบบผมอยากกลับมาเล่น Minecraft บ้างนะแล้วก็ลง mod มา เออ กี่ตัววะจำไม่ได้นะครับ แต่ก็ อย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับก็จะมี mod เสียงเพลงอยู่นะครับ ไม่ไม่ใช่เสียงเพลงนี่มันเป็นเสียงธรรมชาติใช่ไหมทุกคน เริ่มจากการตัดไม้นะครับยังจำได้อยู่ แต่ไม่มี mod ตัดต้นไม้นะต้องใช้มือตัดเอง เอ้ยกระตุกว่ะ <coughs> สำลักองุ่นรีบกินไปหน่อย ก็เดี๋ยว ตัดต้นไม้เสร็จเดี๋ยวพวกเราไปสร้างอุปกรณ์กันนะครับทุกคน เอาเฮ้ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนี่ไม่ใช่ Minecraft แท้นะครับนี่เป็น Minecraft เออที่ไม่ใช่ของแท้นะครับแต่ก็ดีอยู่นะครับดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็มาเออ Minecraft ของแท้นะครับอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ผมเล่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับทำให้มันไม่มี Minecraft แท้ <laughs> โอ้ย เอ ผมไม่ค่อยมีอะไรจะพูดนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้มันอาจจะเงียบไปหน่อยเพราะไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรจะพูด ตัดแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะใช่ไหมทุกคน ถ้าเสียงในเกมเบาก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ เพราะถ้าปรับเสียงดังเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดังหรือเบานะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็จะครับโต๊ะครับ สอง แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอ้ยผมลืมผมลืมเปลี่ยนกับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับอันนี้เปลี่ยนสดๆร้อนๆเลย เพิ่งโหลดมาได้ไม่นานก็อยากอัดคลิปแล้วเพราะไม่ได้เล่นนานมากเลยนะทุกคน โอ้นี่สิว่าเออได้ละ โอเค โอ้ดีขึ้นเยอะเลย ชอบจริงๆแบบนี้ โอ้โห ป่าดงดิบเสียงสัตว์เยอะมากเลยทุกคน นี่นะครับนี่คืออุปกรณ์ขั้นต่อไปของพวกเรานะครับ ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับสำหรับ XXD อี พี ที่หนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ ขอโทษนะครับที่มันอาจจะทำนานไปหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคราฟตัวคราฟอยู่นี่ เอ้ยคราฟ ถุย เราจะคราฟไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเปลี่ยนกลับเป็นเวอร์ชันเดิมดีกว่า แบบนี้มันวกจะวกจะแตกแล้วเนี่ย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแบบ easy easy เนี่ยครับ เนี่ยแบบอยู่แบบนี้ไปเลยนะครับ เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ทำนะครับ ก็เดี๋ยวจะขุดบล็อกจากตรงนี้นะมาต่อปึ๊บปึ๊บต้นไผ่นะครับ ขอปลูกเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนปึ๊บ จะได้มีทางออกนะครับ ปลูกต้นไผ่เสร็จ นี่ไอตัวนี้ กวน เอาเฮ้ย อะไรฟะเนี่ย เฮ้ย อะไรของกิ๊ก นี่นะครับ แบมบู มีอะไรครับอีกนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไป หาของนะเอ้ย เดี๋ยวจดพิกัดไว้ก่อน ขอจดพิกัดไว้ก่อน บ้านอยู่ไหน เดี๋ยวนี่ ตรงนี้ จะได้จำได้นะ เราออกเดินทางดีกว่าทุกคน นี่นะเดี๋ยวเราไปก่อนหนึ่งกันดีกว่านะครับ เอ้ย อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าย้ายบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะกลับไปเอาของก่อน เดี๋ยวตอนไปเอาเดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปตอนไปถึงอีกก่อนอ้าวกลับมาก็เริ่มมืดแล้วงั้นเดี๋ยว อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวครับ ที่ไม่เอาเราจะเอาเดินทางนะทุกคน ฉุกเฉินนะครับเอาบล็อกมาไว้ฉุกเฉินก่อน ไปเราเดินทางกันนะครับทุกคน เพื่อ เพื่อ อุปกรณ์และของ ไปเราต้องออกเดินทางนะครับทุกคน เฮ้ย skeleton อ้า อ้อย อ้อยไอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊จ้าอ้า หลบหลีกหลบหลีก ทุกคนเราต้องหนีนะทุกคน ไม่งั้นเราโดนกระทืบ no หนีหนีหนี เกือบไปแล้วนะทุกคน ดีนะผมรีบหนีมาก่อนไม่งั้นโดนกระทืบ โอเคนะครับ เราก็ หาทำเลสร้างบ้านแถวนี้ก่อน เดี๋ยวไปเกาะฝั่งนี้ก่อนนะครับ เกาะฝั่งนี้รู้สึกมันจะมีของเยอะกว่านะครับ หาทางขึ้นไม่ได้เลยอะทุกคน ตกใจหมดเลยโอ้โห แม่งซอมบี้ทุกคนซอมบี้มา เฮ้ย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  เฮ้ยมันมาแล้วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วเฮ้ยไอ้จิ๋วมาไอ้จิ๋วมาทุกคนหนี ไอ้จิ๋วแม่งวิ่งไวหนีหนี เฮ้ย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 หนีหนีหนีโอ้โหแม่งเต็มเลยอะไรวะเนี่ย อ้ายเจ็บตูดหนี อ้าว เว้ยนี้เว้ย โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะเลยทุกคนแม่งน่ากลัวจัด อ้า นี่ต่อนี่ต่อนี่ต่อ โอ้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยฝั่งนี้น่าจะที่หลบภัย เราต้องไปแอบที่นี่นะมันคือที่หลบภัยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้แหละตรงนี้เลย มันไม่มีที่ตรงไหนสร้างบ้านเลี้ยว ประมาณนี้น่าจะสูงพอแล้วนะทุกคน กดไม่ติดเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไร คือนะปราสาทของเราจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ กดกดย่อไม่ค่อยติดเลย <laughs> แทนมันไปก่อนนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยอยากได้เตียงนอนจังเลยเว้ย อุ๊ยเอาแบมบูเก็บไว้สักสองกล่อง โยนทิ้งเลย โอเคนะ ผมจะเอาแบมบูไว้ตรงไหนดีไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ต้องรอจนกว่าตอนนี้จะเช้านะครับ ก็มา ผมจะ ยังไงดี น่าเบื่ออยู่ข้างบนนี้น่าเบื่อจังเลย ลงไปหาความตื่นเต้นดีกว่าไหมทุกคน เดี๋ยวผมครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวข้างบนนี้จะแย่แล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่เช้าเลยแล้วกันนะครับ ไป เอาเฮ้ย โอเคโอ้ย โชคชะตาคงจะบอกว่าไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับโอเคนะ ข้างล่างมีสเกลตันด้วยนะ อันนั้นคือมันกดผมใช่ไหม มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตีเลยไม่ไม่ถึงอะดิฮะ
เล่นอะไร
ไม่ครับครับย่า โอเคโอเคเราจะวิ่งกระโดดลงน้ำแบบนี้
เล่นอยู่ไม่เบื่อเลยไอ้ค่ะ
โอ้โห มามาดิเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ๊ย อืม
ปกติเวลาย่าเข้าไปมันไม่เห่า ย่าก็เดินหาพ่อเอง แต่พอพ่อแม่มันมานะ มันก็คึกเป็นแบบนี้ ปากแบบนี้ ฮะ
เข้ามา ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะเด็กยังไม่มาหรอก เอ้ยเอ้ยน่ากลัว ไม่ตาย มันไม่ตาย
ช้าขนาดนี้เลย ต้องอัปเดตไหมเนี่ย หนูไม่ไม่อัปเดตให้ย่ามั่งอ่ะ ฮะไม่ไงไม่เข้าไปใน store ไปหาอัปเดตเข้าไปในตั้งค่าอัปเดตให้ย่ามั่งเนี่ย มันอาจจะเยอะ
เกือบตายเมื่อกี้เกือบตายทุกคน
เมื่อวานนี้ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า เมื่อวานมีประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่ายู
มันกำลังจะเช้าใช่ไหม
เอ็น เอส ซี มีการถอดคำพูดถ้อยแถลงของเอกอัครราชทูตไทยผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติคือท่านทูตเชิดชัยใช้ไวยวิทย์ แปลออกมาเลย แล้วคนก็ชื่นชมเยอะคุณผู้ชมครับนักการทูตกับการพูดเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะเวทีระดับโลกแบบนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเราสังเกตมีทั้งบุญทั้งบู๊มีทั้งแบบอ่อนมีทั้งแข็ง
เยี่ยมเช้าแล้วเว้ย
แล้วก็แต่สุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นการเลือกใช้คำที่เต็มไปด้วยความรู้สึกตรงจุด วันนี้เลยได้ใจคนไทยนะครับผมขออนุญาตเอามาให้คุณผู้ชมได้ได้ดูบางช่วงบางตอนที่ทูตเชิดชัยใช้ไวยวิทย์เนี่ย
กว่าจะเช้าทุกคนเกือบตายเนี่ย
ไปพูดกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เริ่มต้นแบบนี้ก่อนเลยว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ต้องแสดงความเสียใจที่มันเกิดขึ้นเกิดความรุนแรงขึ้นนะครับ
ในที่สุดก็เช้าเย้
จะเป็นต้องมาพูดถึงสถานการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด การรุกรานโดยที่ไทยไม่ได้ยั่วยุเนี่ยนะครับจากกัมพูชาถือว่าคุกคามอธิปไตยบูรณภาพของแผ่นดิน และเป็น ที่สุดก็คือชีวิตของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ของไทย แล้วก็ย้ำว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มุ่งมั่นในสันติภาพนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับก็เลย
ดังที่ทุกคนในห้องนี้รู้กันดี
ไอ้นี่ ไม่ค่อยได้ อัดคลิป
อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้เป็นการแสดงออกถึงเราเป็นประเทศที่มุ่งมั่นสันติภาพเราไม่ได้ก่อสงครามนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเสียใจนี่เป็นภาพรวม
เอ้า
แล้วท่านทูตเชิดชัยนะฮะได้สะท้อนถึงความเป็นมิตรภาพระหว่างไทยกัมพูชาด้วยบอกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดนะฮะเป็นสมาชิกใกล้ชิดของครอบครัวอาเซียน ไทยก็ได้ผลักดันกัมพูชามาโดยตลอดหมายถึงช่วยเหลือ ร่วมมือกันด้วยเจตนาที่ดีนะครับ
ย่าเบาเสียงหน่อยได้ไหม
จากนั้นนะฮะก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอน
อืมงำงำ
การ ค่อยๆเชื่อ ด้วยการที่เอาข้อมูลหลักฐานไล่เรียงเป็นไทม์ไลน์ให้กับคณะมนตรีความมั่นคงได้รับทราบก็คือเหตุการณ์ ยี่สิบแปด พฤษภาคมไฮไลท์สำคัญในวันนั้นคืออะไรครับ
ค่ะ
วันนั้นคือไทยถูกยั่วยุ
ใช่ และการยั่วยุนี้โดยกองกำลังทหารจนนำมาสู่การวางทุ่นระเบิดค่ะ และทหารไทยของเราขาขาดท่านทูตชี้แจงแบบนี้
อืมอร่อยมาก
และก็ได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลา
อืมนมนมนม
วันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยทางฝั่งกัมพูชาละเมิดอนุสัญญาออตตาวา
เพราะว่านี่คือต้องให้หลักฐานว่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่ ทุ่นระเบิดใหม่ที่ เราเก็บกู้ไว้ หมดแล้วแต่นี่มันมาใหม่ได้ยังไง
อืม
นะอันนี้ก็ชัดเจน
ใช่ และท่านทูตก็ยังบอกอีกนะคะว่า จนนำมาสู่เหตุการณ์ร้ายแรง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ช่วง แปดนาฬิกายี่สิบนาที กองกำลังของกัมพูชาเปิดฉากยิงปืนใหญ่หนัก
อืม
เข้าใส่ฐานทัพไทย พื้นที่ตำบลตาโมก ที่จังหวัดสุรินทร์ หลังจากนั้นไม่นานกองกำลังกัมพูชาก็เปิดฉากโจมตีพลเรือนของไทยอย่างไม่
เดี๋ยวปืนใหญ่ยิงอ่ะเขายิงมาประเทศเรา
โอ้
เลือกหน
ครับ
ในพื้นที่ชายแดนไทยสี่จังหวัด
โอเคนะ ก็เดี๋ยวปิด
ได้แก่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี
อีพีเดี๋ยวขอทำบ้านให้จบก่อนแล้วกันนะครับ
มาถึงจุดนี้คุณผู้ชมฮะนี่คือการเชือดแล้วนะครับนี่คือไม่ใช่แค่พูดนะเราไม่ได้พูดใช้ปากสู้นะไม่นะเรามีภาพเรามีหลักฐานทั้งหมดนะครับท่านทูตบอกอย่างนี้นะครับขอเน้นย้ำนี่คือการโจมตีพลเรือนโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนรวมถึงโรงพยาบาลโรงเรียนได้รับความเสียหายหนักนะครับ ท่านทูตบอกขออนุญาตให้ผมพูดซ้ำคำว่าอย่ามองข้ามไปแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองมีโรงพยาบาลมีสถานีบริการน้ำมันมีพลเรือนถูกโจมตี ครอบครัวหนึ่งซึ่งไปซื้อของชำในร้านขายของชำแห่งนี้แม่และลูกสามคนไม่เคยได้ออกมาอีกเลยอย่ามองข้ามเรื่องนี้ครับผู้คนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน
โอเคนะทุกคนแล้วเราก็จะ
ต้องอพยพออกจากบ้าน
ดิฉันเชื่อว่า
ทำการปึ๊บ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 
นานาประเทศที่ท่านฟังอยู่ก็คงจะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
รับรู้และเห็นภาพไปกับคำพูด
คือเราได้ฟังเราถ้าเราเป็นคนที่นั่งฟังตรงนั้นนะแล้วมันเขาเรียกมัน inner แต่มันเกิดขึ้นจริงไงเราไม่ได้กล่าวหาไง
อืม
เนี่ยฮะเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยที่มีแม่ลูกเข้าไปอ่ะ
โอเคนะทุกคน
มีคนงานมีคนเข้าไปของนี่คือหลักฐานที่มันชัดเจนว่า
ก็นี่เดี๋ยวผม
คุณไม่เลือกพื้นที่เป็นพื้นที่ทหาร
ค่ะ
นะฮะแต่คุณมั่ว
อืม
คุณยิงเข้ามาโดยที่ไม่ได้สนใจมนุษยธรรมไม่สนใจเรื่องของอนุสัญญาหรือกฎหมายระหว่างประเทศเจนีวาอะไรเลย ท่านทูตยังย้ำต่อครับยี่สิบห้ากรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้เก้านาฬิกาหมายถึงว่าในวันที่ท่านพูดก็คือวันเดียวกันนั่นแหละก่อนท่านพูดตอนช่วงช่วง
เสร็จแล้ว และนี่ก็คือ
ตีสามเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
ตอนเช้ามันเกิดอะไรขึ้น ระบุไปเลยฮะ
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลืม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 
มีผู้เสียชีวิตสิบสี่รายบาดเจ็บไปอีก สิบสามราย
ลืมต่อเติม
ที่กัมพูชาเปิดฉากโจมตีแบบนี้นะครับประเทศไทยเลยขอประณามอย่างแรงที่สุดนะฮะการโจมตีอย่างไม่เลือกหน้าไร้มนุษยธรรมของกัมพูชาต่อพลเรือนนะฮะโดยเฉพาะโรงพยาบาลทีนี้แหละคุณผู้ชมไม่ใช่แค่คำพูดไม่ใช่แค่ภาพประกอบ
นี่นะครับ อืม
อืม
กฎหมายก็มา
นี่
ใช่เลยค่ะท่านอ้างอิงนะคะว่ากัมพูชานั้นละเมิดอนุสัญญาเจนีวาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยเฉพาะมาตรา สิบเก้า ของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่หนึ่ง
โอเค เสร็จละ
และมาตรา สิบแปด ของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่สี่ การโจมตีและการใช้อาวุธที่ไม่มีการยั่วยุและไตร่ตรองบนล่วงหน้าเหล่านี้โดยกองกำลังกัมพูชาถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงต่อมาตรา
อ้าวนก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 แก้วอยู่ไหน อ่าโอเค
สอง วรรค สี่ ของกฎบัตรสหประชาชาติ
โอโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์
แม้จะมีความอดทนอย่างที่สุดประเทศไทยก็ถูกบังคับให้ต้องกระทำ
กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอ ดีด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่
เพื่อป้องกันตนเองภายใต้มาตราห้าสิบเอ็ดของกฎบัตรสหประชาชาติ
บ๊ายบาย เดี๋ยวทำทำเอา หารูปไปทำปกคลิปก่อน
จุดยืนของประเทศไทยมีความชัดเจน
ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคแบบนี้
เราเคารพเต็มที่ต่ออธิปไตยแห่งชาติและบูรณภาพของ
บ๊ายบาย